Fah Sarika นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าใน1วันกับฟ้าฟ้าจะทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะ9โมงแล้ว ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน คือหิวนะคะ คือตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านจริงๆมีหลายร้านเลย เป็นแบบ กาแฟ ข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมือนแบบตอนเช้าเป็นคุณลุงขายใช่ปะแล้วตอนแบบกลางวันก็จะเป็นภรรยาเขาเป็นคนแบบคุณป้ามาขายอะไรอย่างเงี้ยคือคุณลุงเขาทำเป็นแต่โจ๊กกับเกาเหลาอะไรอย่างเงี้ยเอาเกาเหลาเลือดหมูค่ะ แต่ว่าเอาแต่ผักกับเลือด ค่ะขอบคุณค่ะ ทานนี่ค่ะ ค่ะ ไม่เอา มาแล้วค่ะข้าวเช้าของเราสั่งไปเป็นแบบต้มเลือดหมูที่ไม่ใส่หมูนะคะ มีแต่ผักกับเลือดฟ้าไม่กินหมูไม่ใช่เป็นอิสลามนะแต่แบบไขมันมันเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยสั่งเป็นมันไก่มาเอามาแต่ไก่อะมากินกับข้าวอะไรเงี้ยเพราะว่าข้าวมันก็อ้วน <laughs> ดูเรื่องมากว่าแต่ว่าเราก็อิ่มหนำสำราญนะคะ เราก็ได้กินผักเยอะขึ้นด้วย ไก่หมดแต่ว่าเลือดไม่น่าหมดอ่ะเขาให้มาเยอะมากเลย วันหลังต้องแบบว่า ขอผักเยอะๆนะคะ ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือข้าวนิดหน่อย ไม่ต้องบอก <laughs> ก็เดี๋ยวอาจจะไปนั่งทำงานชิวๆต่อก่อนนะคะ ช่วงนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จไปค่ะ ไป ลุงคิดแค่30 บาทเองอะ ดีมาก ปกติฟ้าก็จะแบบกินข้าวเสร็จก็ทำงานอะไรเงี้ยนั่งตัดงานเล่นคอมอะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็นอน <laughs> เดี๋ยวเราไป นั่งทำงานกันที่ห้องตรงนี้นะคะ เป็นห้องแบบเขามีไว้ให้แบบคนในคอนโดอยู่แล้ว แบบเอาไว้ประชุมนั่งทำงานได้อะไรอย่างงี้ ช่วงนี้ก็ทำบล็อกเกอร์เนี่ยแหละ แล้วก็ขายของ ขายแบบเครื่องประดับแล้วก็เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของฟ้าเอง อยู่ในอินแกรมนะคะ ชื่อฟาวโคกับอาร์เดอร์ บางทีฟ้าก็เอางานลงมาถ่ายตรงนี้นะ เพราะว่ามันกว้างแล้วก็แบบแสงมันเข้าอะไรเงี้ย บนห้องมันเล็ก ไฮโซดักแด้อบกรอบนะคะ โปรตีนเยอะแล้วก็โซเดียมไม่เยอะด้วย คือมันแบบโอเคมากๆเลยฟ้าจะเป็นคนแบบถ้าอยากกินอะไรอ่ะก็จะกินเลย สมมติอยากกินของหวานอะไรเงี้ยก็กินไปเลย แต่ว่าถ้าไม่ได้อยากกินอะไรก็จะพยายามกินทุกอย่างที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีมาก <laughs> ของกินเยอะมาก อันนี้คือไข่ต้มแล้วก็ข้าวต้มมัดนะคะ กินระหว่างวันเผื่อหิว แล้วก็กินยาด้วยนะคะ ก่อนอาหารเป็นแบบปรับเรื่องเลือดไอเนี้ยเม็ดเนี้ยเม็ดสีอ่อนๆ แต่ว่าไอเม็ดดำๆนี้คือเป็นยาแบบละลายไขมันในเส้นเลือด การที่เราจะทำงานให้มันมีประสิทธิภาพได้เราต้องมีสุขภาพที่พร้อมด้วย ทำอะไรได้อย่างดีเราสวยแล้วก็คนก็โอเคใช่ปะ <laughs> ซื้อมาได้ปีเดียวนะคะ แล้วก็ทำหล่นเลย <laughs> เศร้ามาก แล้วก็ ช่างมันเถอะไม่พูดถึงดีกว่า อันนี้ตัดคลิปที่ไปเที่ยวตอนยุโรปซึ่งฟ้าดองไว้นานมากเลยมัวแต่ตัดงานบล็อกเกอร์ไงเลยไม่มีเวลานั่งตัดนี่ยังตัดค้างไว้อยู่แหละก็มีบางงานที่จะแบบให้เพื่อนช่วยบางช่วงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยส่วนใหญ่ตัดเองมากกว่าเพราะว่าเราจะแบบรู้จังหวะรู้ว่าแบบจะใส่อะไรตรงไหนอะไรเงี้ยก็ต้องติดตามกันเยอะๆนะคะเพราะว่าบางทีฟ้าก็ มโนอะไรไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำคลิปไปอันนี้เราตัดถึงโรงงานช็อกโกแลตที่สวิตแล้วนะคะยังคิดไม่ออกว่าจะไปไหนต่อดีเพราะว่าซ้อนเยอะมากก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัดงานไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปซื้อกาแฟมากินกันนะคะเมื่อกี้นั่งตัดไปตัดมาก็เริ่มไม่ไหวแล้วไปกัน เปิดแล้วเนาะร้าน โอเคถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้เลย อันนี้ชื่อร้านแกลเล่ค่ะ เอาไปแต่เป๋าตังค์แล้วกัน ไปเลย อเมริกาโน่ร้อนค่ะแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงมุมๆแม้แดดๆสวยๆ เฮ้ยบางคนนของอร่อยเยอะมากแบบมีของอร่อยแบบร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ด ก๋วยเตี๋ยวตำลึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกล้วยปิ้งมีแบบน้ำมะพร้าวข้างทางคือแบบแล้วมันถูกนิมิตขึ้นมาได้นะคะว่าตรงนี้มันมีวัดใกล้ๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะแล้วก็มีนกอะไรเงี้ยเยอะแยะเดี๋ยวเราไปชิลๆกันตรงนั้นดีกว่า วัดไก่เตี้ยค่ะวัดไก่เตี้ยอยู่ตรงนี้เองใกล้มาก จริงๆมันแบบอยู่ซอยข้างๆนี้เองค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับรถไป ถึงแล้วนะคะนี่ทางเข้าวัดเนี่ยขับมาจากเมื่อกี้นิดเดียวเอง ปึ๊บ ว่ะก็ไม่มีอะไรมากมันสวยนะคะ อยากพามา หลายๆคนชอบถามมาค่ะว่าแบบฟ้าดูแลตัวเองยังไงทำอะไรมาทำไมสวยขึ้นนะคะก็เคล็ดลับของฟ้าคือก็ทำบุญค่ะ <laughs> เจอเพื่อนเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลาก่อน เอาอาหารปลาไปให้นกกินนะคะ จริงๆวันนี้เป็นวัดที่ดีมากเลยนะคะเป็นวัดที่ในหลวงท่านเสด็จมาด้วยหลวงพ่อบอกนี่นะคะแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้ อ้าวไม่มีนกอ่ะวันนี้ ฮัลโหล ตอนนี้ยังไม่มีนะคะเดี๋ยวสักพักมันจะมาเรื่อยๆ กลัวขี้นกค่ะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะเคล็ดลับความสวยของฟ้านะคะทำบุญให้อาหารนก โอเคเดี๋ยวเราไปหาหมอแพรกันต่อเลยนะคะตอนนี้น่าจะรถไม่ติดแล้วแหละตอนแรกก็ไม่มีโรคนะไปหาหมอเท่านั้นแหละมีโรคขึ้นมาทันที ห้ามตรงไปเอาตรงได้สิมีไฟแดงอ่ะต้องตรงได้ตรงได้นี่ เมื่อกี้นะคะเขาไม่ให้ตรงไปซึ่งจริงๆตรงไปอีกประมาณแบบ100 เมตรก็ถึงซอยที่เราจะเข้าแล้วน้ำตาจะไหลนี่ต้องเสียตังค่าทางด่วนขึ้นมาไม่เข้าใจ เจ็บใจมากเลยนะคะ เมื่อกี้เราอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเนี่ยเมื่อกี้เราอยู่แค่ตรงเนี้ย แล้วเราตรงมาไม่ได้ แนะนำให้มาวันธรรมดาอะไรเงี้ยจะคนไม่เยอะแต่เสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก สวัสดีค่ะ ก็ถ้ามาถึงเราก็ต้องเขียนชื่อไว้นะคะ แล้วเขาจะได้ดึงประวัติเราได้ คุณหมอแพรสวัสดีค่ะ นี่คือหมอแพรนะคะ ที่เรามาหาบ่อยๆ <laughs> ยังไม่มาค่ะหมอเดือนนี้ แต่ใกล้แล้วแหละ น่าจะเริ่มมีอาการแล้ว
ก็เดี๋ยวเราเข้าบำรุงผิวกัน แล้วก็ชุดนี้หมอจะไม่ยุ่งกับรอบเดือนหนูมาก เพราะว่ากะว่าให้ร่างกายมันรันระบบของมันไปเอง
โอเคค่ะ ไม่เจ็บ สองบท แต่เจ็บน้อยกว่าคราวที่แล้วนะคะหมอ คราวที่แล้วเจ็บมาก ได้ยามา3ตัวนะคะ คอลลาเจนสด แล้วก็ลดไขมัน แล้วก็มีปรับรอบเดือนอะไรอย่างนี้ ฮัลโหลแมว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าววีรสุต่อนะคะ อยู่ใกล้ๆแถวนี้ค่ะ ถนนวิทยุ มองเหรอมอง แมวมอง เวลามาหาหมอเสร็จก็จะมากินร้านนี้แล้วค่ะ เพราะมันเป็นร้านอาหารที่เวิลด์มาก เมนูนี้กรุ๊ปเลือดไหนกินได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบดีมากๆ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารมีทั้งไทยแล้วก็ แบบเป็นฟิวชั่นด้วยอะไรเงี้ย เราสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ฟ้ากินแกงไตปลา ข้าวกล้อง แล้วก็สลัดทูน่านะคะ เราก็ได้กินโปรตีนแล้วก็ผักด้วย ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าแบบคือมันดีมากตรงที่แต่ละเมนูอ่ะเขาจะบอกว่ามันเหมาะกับกรุ๊ปเลือดอะไรบ้าง อย่างเช่นอันเนี้ยก็จะได้ทุกกรุ๊ปเลือดเลย O A B A B B อะไรนั่นแหละ น้ำที่ฟ้ากินเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำผักปั่นเพิ่ม booster คือกินได้ทุกกรุ๊ปเลือดเลย ท้ายหนังสือนะคะ มีให้อ่านเล่นๆว่าแบบบุคลิกของแต่ละกรุ๊ปเลือดเป็นยังไงอะไรเงี้ย ว่างๆก็แบบนั่งอ่านอันนี้ก็ได้ประโยชน์ดีค่ะ เพลินๆ อาหารมาครบแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ ปึ๊บ และนี่คือแกงไตปลา สีดีแล้วก็ข้าวนะคะ ข้าวอันนี้เป็นข้าวกล้อง แล้วก็มีผักเครื่องเคียงให้ โอเค ทานได้เลยเนาะ <laughs> นี่ค่ะน้ำผักปั่นเพิ่ม booster ที่ฟ้าบอก มันเปรี้ยวนะ เปรี้ยวแล้วก็หวานๆนิดนึง อร่อย โอเค ตอนนี้เราก็อิ่มหนำสำราญนะคะ เต็มที่แล้วก็เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งซื้ออาหารเย็นเตรียมกันไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปฟิตเนสกัน โอเค
ขอบคุณนะคะฟ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณนะยินดีค่ะไว้เดี๋ยวมาอีกแน่นอน <laughs> ได้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ เรียบร้อย เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปท็อปเลย นัดผู้ชาย เดี๋ยวเราจะยืนรอพี่เฟิร์สเป็นตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรานัดกันไว้ว่าเจอกันตรงท็อปโซนผลไม้ เมื่อกี้พี่เฟิร์สเข้าใจว่าอยู่ท็อปช็อป <laughs> ไม่เกี่ยว ชอบผลไม้อะไรปะคะ ไม่เอา
อ๋อมีกล้วยน้ำว้า
อ๋อเหรอ เอ้ยดี เพิ่งคุยกับหมอแพรว่าแบบกล้วยน้ำว้า the best มากหนูขอตักสลัดก่อนแป๊บนึง แต่สลัดผักที่ท็อปดีนะ เวลาเราไปตักสลัดบาร์บางที่มันจะแบบผักไม่ค่อยสดอะไรเงี้ย ชอบกินมันเผา แต่ก็กินแค่ชิ้นเดียวนะคะ เพราะมันเป็นแป้ง ตอนเย็นแล้วเราจะไม่กินแป้งเยอะนะคะ แล้วก็ฟักทองพอกินได้ แล้วก็ ผักใบเขียว ผักใบเขียวจริงๆก็ควรแบบพยายามกินหลายๆชนิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหมอจีนหมอจีนจะบอกว่าให้กินวันละ10อย่างหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ อันนี้ไม่ชอบเอาใบเดียว เริ่มจะล้นละ ปกติเขาจะมีแบบอะโวคาโดลูกเล็กๆหั่นให้ด้วย แต่วันนี้ไม่มีอ่ะ ต้นอ่อนทานตะวัน อันนี้อร่อย กินสดก็อร่อยเอาไปผัดก็อร่อย ยัดไปเลยแล้วกัน ขอบคุณค่ะ 100 บาท ซื้อวันต่อวันนะคะ อันนี้ เลือกไม่เป็นอะ สีอ่อนๆ เหนียวๆ น่าจะอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ เมลอนโชคดี ใครจะกล้ากิน เฮ้ย น่ารักจัง นี่นี่นี่อันนี้นี่ที่ฟ้าบอก นี่ยี่ห้อนี้ มีจนถึง 99% ถ้าอยากกินช็อกโกแลตมากๆ มันมีน้ำตาล กินแบบที่ไม่มีน้ำตาล กินแบบไม่มีใครเห็น ถูก เนี่ยที่เรากินวันนั้นอะ เอาไปอันนึงพอ ให้หายอยากนะคะ อันนี้ช่วยชีวิตเรามากนะคะ เวลาอยากกินของหวาน เพราะไม่งั้นเราจะตายได้ เกิดเยอะเกิน เอา2อันละกัน ก็คืออันนี้ดีตรงที่ว่า Innocent Cow คือไม่มี คือเป็น 0% fat แล้วก็มีโปรตีนเยอะมาก 18 กรัมนะคะ แล้วก็ไม่มี carb เลย แล้วก็แคลอรี่น้อย อันนี้ดี ถ้าเกิดแบบออกกำลังกายอะเทียบเท่ากับกินอกไก่ชิ้นหนึ่ง แต่แพงถ้วยละ100 บาท แต่ว่าดีอะมีประโยชน์ ใครซื้อเนี่ย ทำลายมาก อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำลายมากนะคะ เพราะว่าเราจะอดใจไม่ไหวต้องกินมันทุกที เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แป๊บนึงนะคะ เราจะออกไปโดยไม่จ่ายตังค์ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว เมื่อกี้พี่เฟิร์สเขารับผิดชอบเอาของไปเก็บที่รถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแยกกันไปก่อน เดี๋ยวเราไปฟิตเนสกันต่อ พอดีว่าพี่เฟิร์นนะคะสะกิดเบาๆว่ามีกล้วยปิ้งมาขายแล้ว <laughs> ต้องโดนซะหน่อยว่าแบบยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ โอ้เป็นเล่นฟิตเนสฉันต้องตายแน่ๆ ยังอิ่มอยู่เลย เดี๋ยวเราจะไปฟิตเนสกันค่ะ หลังจากเรากินมาเยอะมากวันนี้ ต้องชดใช้ซะหน่อย ตอนนี้เริ่มปวดขี้ ไปกันเถอะค่ะ อย่าถ่ายได้ไหมไม่ใช่อายรถหายแน่ถ้าไม่ล็อกโซ่ ก็เอาไปทั้งโซ่นั่นแหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราฟ้าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเดี๋ยวออกมาสักครู่ โอเคเราเปลี่ยนชุดออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปวิ่งกันก่อน สัก20 นาที ไปเลย วิ่งเสร็จแล้วค่ะ ไปเวทเบาๆแล้วกันวันนี้เพราะว่าไม่มีคน save นะคะวันนี้เราก็จะเล่นหนักมากไม่ได้ เดี๋ยวขอพักแป๊บนึง <laughs> กิ้งแล้ว โอ้ยทำไมมันเจ็บอย่างนี้ เราต้องเล่นให้เจ็บนะคะ ดูโหดเนอะดูโหดก็เซตนี้จะเรียกว่าเป็นเซต3กษัตริย์นะคะก็จะเป็น วิดพื้น100 ทีซิทอัพ100 ทีแล้วก็ squat อีก100 ที รู้สึกดีนะคะ เราได้ชดใช้ความผิดไปเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อดี กินค่ะไม่ใช่ เราก็ใช้ห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวฟ้าไปต่อห้องนู้นต่อไปใช้เครื่องบ้างนะคะก็ประมาณนี้นะคะ1วันกับฟ้าก็ไม่มีอะไรมากจริงๆวันนี้ฟ้าก็เลือกมาเป็นวันที่แบบได้ทำอะไรเพื่อตัวเองได้กินอาหารดีๆไปหาคุณหมอมาแบบเนี่ยออกกำลังกายทำอะไรแบบอย่างเต็มที่ได้พักผ่อนซื้อของช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็เป็นวันที่แบบทำอะไรดีๆให้กับตัวเองบ้างนะคะหลังจากที่เราแบบทำงานเหนื่อยมาหลายวันอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวฟ้าไปต่อแล้วไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายมันไม่ร้อนอะไรอย่างงี้ <laughs>